ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ມາພົບກັບຊ່ອງບ່າວຈ້ຳມ້ຳອີກແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ທາງຫຼັງປ້າແຕງ ປ້ານາງ ປ້າອຸບົນເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍຊິພາປ້າອຸບົນ
ສະບາຍດີລູກໂຕໂນ່ ໂຕໂນ່ ສະບາຍດີລູກ. ໂຕໂນ່ໄປໃສລູກ?
ໄດ້
ໄປໃສ? ໄປລາດ ฉัນບອກເນາະ.
ເຈົ້າອ່ານໄດ້ບໍ່? ອ່ານໄດ້ບໍ່? ມັນມີລົດຫຍັງແດ່?
ເອີ
ສັບປະລົດ ລົດອັນນັ້ນ.
ເອົາຕົວນີ້ສອງ ເອົາໃສ່ໝາກນັດສອງ ໃຈຄຣີມສອງ. ໂອ້ຍ ລູກກໍຢາກໄດ້ ເທົ່າໃດຕົວນ້ອຍຫະ?
ຕົວນີ້ 45 ໄດ້ທຸລຽນແຊບ.
ເອີ ທຸລຽນ ທຸລຽນ.
ເອົາ
ມາມ່າ
ຂອງລາວ
ອ່ອນ
ມີແກັດເທົ່າໃດ?
ມີແກັດຈະ 8000.
ເອົາຍຳໆ ສອງແກັດ.
ໄຂ່ເທົ່າໃດຫັ້ນໄຂ່?
ໄຂ່ແພງ ເອົາສີ່ ໄຂ່ສີ່ແຜງ ຢູ່ນີ້ເລີຍ ເຄື່ອງປອກເຄື່ອງປຸງ
ໄມ້ສຽບຖູເອີຍ. ເອີ
ຕົວນີ້ລາວກໍວ່າເອົາ
ນ້ຳຕານຊາຍຂາວ ນ້ຳຕານມະພ້າວ ໃຊ້ນ້ຳຕານອ້ອຍໄດ້ນະ.
ເອີ ເອົາອັນໜຶ່ງໃສ່ນ້ຳຕານມະພ້າວ.
ກັບຫຍັງອີກເຈົ້າ?
ເອີ ຖື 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 ເອີ ໃຫ້ປ້າແຕງຖືໃຫ້ແດ່ ປ້າແຕງຖືໃຫ້ແດ່. ນ້ຳມັນຫອຍ
ນ້ຳມັນຫອຍ ເອົາເປັນຕຸກ
ເປັນນ້ອຍ ເປັນຕຸກ
ຢາງໜ້ອຍເນາະ.
ພໍ່ໄດ້ຕົວນີ້ ພໍ່ໄດ້ຕົວນີ້.
ນ້ອງ ນ້ຳມັນຫອຍເອົາ
ນ້ຳມັນນັ້ນນະບໍ່ເອົາເດີ ນ້ຳມັນນ້ຳມື ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່. ເບິ່ງ ເຮົາຊິອ່ານໃຫ້ ໃຫ້ເຈົ້າໄປຫາເອົາ ພິກໄທກະປ໋ອງນ້ອຍເດີ. ເອີ
ພໍ່ ຕົວນີ້.
ยอมเลิก
มีข้าว
นี่บ่เส้นหมี่ขาวแบบนี้บ่
แม่ แม่
แม่นบ่เฮ้ยเส้นหมี่ขาว
มีข้าว
บ่แม่น
เกรงใจ
ไวๆเลย
เกรงใจ
เออคือสิแม่นน่ะ
เส้นหมี่ขาว
บัดนี้
ตัวนี้115,000หมด
เอาสไลด์ในหนึ่งถุงเด้อ
อะไร
สไลด์เอาเป็นถุง
เราจะตัวนี้ก็ได้
เอออันนั้นก็ได้
เลขนั่งลูกเลขนั่ง
กะปิไทยหนึ่งกระป๋อง
กะปิไทยบ่
กะปิไทยหนึ่งกระเป็นป๋อง ป๋องน้อยก็ได้เด้อ เออป้าแตงเอาหน่อย เกลือเป็นถุงน้อยๆก็มีบ่เกลือ บ่แบบเป็นน้อยๆหั่น
เป็นถุงน้อย
เป็นถุงน้อยๆของเวียดบ่
ของเวียด
เอาจัก10ห่อ ซอสภูเขายังเอาหมดเลยเนาะเฮ้ย แป้งนัวขนอ
ตัวถุงน้อยๆน้อยๆนะ
ไข่
น้อยๆนั่นนี่ บ่เอาจาก
เอาก็เอาตัวใหญ่แหละ
บ่
มันบ่มี
เป็นศพใหญ่มีบ่เป็นศพใหญ่มีข่อยเอาให้ตัวใด ตัวใดฮะ 338
ฮะ
เลย งัด เอาตัวนั้นอีกบาทนี่
บ่แม่นมันหวาน
ทำไม
เอาให้ป้าแตงกินหน่อยลูก
เดี๋ยวได้ลูกจับดี ปลาทั้งมาให้ก็ได้ปะ คันเขาจับเราบ่เป็นหยัง ใหญ่โพด
นี่แหละตัวนี้นะ
ยางเอาตัวใหม่นี่บ่ บ่หน่อยทำไม แม่น บ่หาง
ให้เราให้เอาแบบสองหูไปเอาแบบสองหู
จับยากเป็นห้าม
ฮะ
อันนี้มันจับง่าย
คนจะค้นกับเดียวเอาอีก
เจ้าสิ
10บ่วงบ่น่ะ
ถูกับปลาหนุ่มสอง
12
เข้าไป
สองกลมเดียวอยู่บ่
เอาตัวนี้
เอาบ่
มาลองปาด
<laughs>
ลองดูดิ
เออ ดวงเท่าใดเฮ้ย
70,000 ซื้อตะกี้ของอันน่ะเฮ็ดงานนำแม่เฒ่าหั่นเด้
25
อันนี้สองอัน
โอ้ย
ของอันนนท์อันหนึ่ง
พี่นางก็สิเอาเมือใส่ของเจ้าของเด้ ซื้อเอา มาฮอดแล้ว
หลายแสน
ไปหาเลิกไปเอง
เออ จักลูกจักหลานผู้ใดมาเบิ่ง ม่วนตึ๊บในตลาดก็บ่ฮู้จักตลาดว่ามื้อนี้ฮะ
ส้ม มะเกี้ยง 3 โล มะเกี้ยง 3 โล
เออ แล้วก็จังซี่ โอ้
ไอ้โน่ย่างลูก ส้ม 3 กิโล เส้นข้าวเปียกลาวเด้อ 2 โล ไป ไป ยัง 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 จับเด็กน้อยได้ อย่าเป่า อย่าเป่า
เอ้ย มันเกลี้ยงมันลังก็มี
ไปหาขัวหอยป้านางเบ้า
เออ
นางมาอยากได้กระเตาะ หาขัวหอยปะ โอ้ย ดีงาม
โน่ อย่าเป่าลูก อย่าเป่าโน่
ดีงามเอาเตาะอยู่
เสียงเนาะ
มันสิหมดลม
เต้า เต้าบัดนี้ ไอ้โน่ย่าง อย่าเป่าเด้อ ติบข้าว ก้านฟอยล์ยังมีหมดเนาะ เตา กินข้าวกับหยังแม่ค้า โดย <laughs> เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ผักกะเดาเนาะ
หน่วยเท่าใดนี่ หน่วยน้อยนี่
น้อยๆ บ่ 50 ตัวใด
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ 50
ก็ของป่า
แล้วตัวนี้ 70 อันนั้น 80
โน่ อย่าเป่าลูก อย่าเป่า หมดลม หมดลม อย่าเป่า โดย ย่านเจ้าบ่อิ่ม ไปเบิดทุกคน
นี่บ่ต้องสาว
เจ้าเกี่ยวหมากบ่แม่เฒ่า
หาแนวปลุกเจ้า เสียงเอาเลย ตกใจอันนี้น้อย
<laughs> จับมาเนี่ยป้านาง
มามามา
ไปไป
เดี๋ยวตีกันนะคะ เอามา
ยังเหลือหยังบัดนี้ ยังเหลือหลายอย่างอยู่นั่น หมู ผัก ถั่วงอก เลือดเนี่ยนะ ຮ້ານເຂົ້າຫວຽດເນາະ ຮ້ານຄ້າຄົນຫຼາຍແທ້. ຍ່າງຂ້າມລູກ. ປາແດກ 5 ໂລເດີ ບອກແລ້ວນະ. ໂອ້ ຫອມເລີຍວະ ຫອມປາແດກນະ. 5 ໂລ. ເອົາບໍ່ປານາງ ປານາງນີ້ ເປັນແກລອນເລີຍ. <laughs> ເອົາຖົງສາມ ແລ້ວກໍຖົງສອງ.
ອັນນີ້ຂອງໃຜນີ້?
ປາແດກ
ປາແດກ ຂອງແມ່ບໍ່? ນີ້ແຫຼະຂອງເຈົ້າ.
ແຕ່ເອົາຂອງນ້ອງ.
<laughs> ໄປຊື້ເສັ້ນເຂົ້າປຽກ ລູກຊີ້ນ ຍ່າງທາງໜ້າເລີຍ ໄປທາງໜ້າເລີຍ.
ລູກຊີ້ນຢູ່ໃນນີ້ ໄປທາງໜ້າດີເດ້.
ໄປທາງນີ້ກໍໄດ້ເຮີ້ຍ. ໄປຍ່າງ.
ຂອງເຈົ້າ 12 ຂອງເຂົາ 13.
ສາມຂອງເຮົາໃສ່ຊ້ຳຮອດນີ້.
ຜັກບັກອຶເດີ ຜັກບັກອຶເດີ. ໜັກບໍ່? ຜົງໃຫ້ໝາກິນເດ້.
ຄົນຫຼາຍເລີຍ.
ອັນໝູອັນນັ້ນ ຊີ້ນໝູນະ ເອົາຈັກໂລ?
ຖ້າລົດເຂັນເຂົາມາເຂັນເຄື່ອງອອກເນາະ ຊື້ຂອງຄົບໝົດແລ້ວເນາະ.
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวจ้ำม้ำกะซื้อเครื่องซื้อของครบหมดแล้วเนาะ บ่าวจ้ำม้ำกะอย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาเนาะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ ซื้อเครื่องของเป็นที่เรียบร้อยอีกเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ สิได้กลับก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี